มาข้อ เจ็ดจุดสาม ให้ทดสอบว่าสมการถดถอยเนี่ยผ่านจุดกำเนิดหรือไม่ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซึ่งการทดสอบสมมติฐานนะ เราจะทดสอบกับค่าพารามิเตอร์ เสมอ ค่าพารามิเตอร์ที่มาจากประชากร ซึ่งในบทนี้มันก็จะมีเบต้าศูนย์กับเบต้าหนึ่งใช่ไหม ซึ่งเบต้าศูนย์เนี่ยมันคือจุดตัดแกน y เบต้าหนึ่งมันคือความชัน อ่า แล้วโจทย์เขาบอกว่าโจทย์ทดสอบว่าสมการถดถอยเนี่ยมันผ่านจุดกำเนิดหรือไม่ จุดกำเนิดมันคือคู่อันดับที่ศูนย์ จุดกำเนิดมันคือคู่อันดับที่ศูนย์ ศูนย์ ซึ่งค่า y ของมันอ่ะก็จะเป็นศูนย์ ที่จุดกำเนิดใช่ไหม ถ้าผ่านแสดงว่า ไอจุดตัดแกน y อ่ะมันจะต้องตัดที่ y เท่ากับศูนย์ ดังนั้นแสดงว่าข้อนี้เราต้องทดสอบ เบต้าศูนย์ ก็คือทดสอบข้อความที่ว่า เบต้าศูนย์เนี่ยมันเท่ากับศูนย์หรือเปล่า จุดตัดแกน y มันเท่ากับศูนย์หรือไม่ อืม เราก็ย้อนกลับไปดูซิสูตรในการทดสอบเบต้าศูนย์อะ สูตรในการทดสอบเบต้าศูนย์ อันนี้จะใช้ t ถูกไหม อ่ะ b ศูนย์เราก็รู้แล้วจากที่เราหามา เอส บี ศูนย์เรายังไม่รู้ เราสามารถหาได้จากนี่สูตรนี้ เอส บี ศูนย์เท่ากับ เอส วาย given x อือฮึซึ่ง เอส วาย given x เราก็รู้แล้วใช่ไหม x bar เราก็รู้แล้ว เอส เอ็กซ์ x เราก็รู้แล้ว ค่า k นี่ล่ะ ค่า k มาจากไหน มาจากนี่เลยจ้า k ค่า k คือ ค่า k คืออันนี้ k คือศูนย์ ไอ้ศูนย์เนี่ยมันคือค่า k เบต้าศูนย์มันเท่ากับอะไรอ่ะ ไอตัวที่มันเท่ากับอ่ะคือตัว k คือ k คือตัวเลขเอามาจากเบต้าศูนย์ อืม ซึ่งในที่นี้ k คือศูนย์ ใช่ แล้วก็ใช้หลักทดสอบสมมติฐานเลย จากโจทย์ เวลาเขียนจากโจทย์อ่ะ เราเอาตัวที่เราจะใช้ในสูตร อ่ะ เอาตัวที่จะใช้ในสูตรก็พอ ก็ว่าเหมือนว่าสูตรมันต้องใช้ b ศูนย์ ใช่ไหม b ศูนย์เราหามาได้แล้ว มันคือ หกจุดหกหนึ่งสามหก หกจุดหกหนึ่งสามหก S B ศูนย์คือเท่าไหร่ ยังไม่รู้หาก่อน S B ศูนย์มันมีสูตรว่า S Y given x square root หนึ่งส่วน n บวก x bar ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย S x x S Y given x หายัง หาแล้วได้ หนึ่งจุดสองหกเจ็ด ก็เขียน หนึ่งจุดสองหกเจ็ด square root n เราเป็น สิบ ถูกไหม n เป็น สิบ อืม x bar ของเราหาแล้ว ว่ามันเท่ากับนี่ x bar ยี่สิบห้าจุดหก ยี่สิบห้าจุดหก ทั้งหมดยกกำลังสอง S x x ของเราคือเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบสองจุดสี่ อืม เขียน สามร้อยหกสิบสองจุดสี่ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขซะ ก็จะได้ B S B ศูนย์แล้ว ยี่สิบห้าจุดหก ก็จะได้ประมาณ อาทศนิยมสามตำแหน่งเนาะ หนึ่งจุดเจ็ดห้าศูนย์ อันดับที่สอง วิธีที่สองคือที่ระดับนัยสำคัญใช่ไหม ที่ระดับนัยสำคัญ อัลฟาเท่าไหร่เอ่ย อัลฟา เอ้ย ต้องดู เจ็ดจุดสาม อัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า อืม สมมุติฐาน ก็จะมี H ศูนย์ กับ H หนึ่ง H ศูนย์ คือเราต้องการทราบว่าเบต้าศูนย์เนี่ยมันเท่ากับศูนย์จริงไหม มันมีเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่าต้องอยู่ที่ H ศูนย์ อืม ไม่เท่ากับศูนย์ ถ้าเท่ากับศูนย์คือผ่านจุดกำเนิด ถ้าไม่เท่ากับศูนย์คือไม่ผ่านจุดกำเนิด อืม ทีนี้ไปต่อ สี่ สถิติทดสอบ สูตร T เท่ากับ B ศูนย์ลบ T B ศูนย์ของเราคือ หกจุดหกหนึ่งสามหก K ของเราคือ ศูนย์ S B ศูนย์ของเราคือ หนึ่งจุดเจ็ดห้าศูนย์ ก็จะประมาณเป็น หกจุดหกหนึ่งสามหก หารด้วย หนึ่งจุดเจ็ดห้าศูนย์ เท่ากับ สามจุดเจ็ดเจ็ดเก้าสอง อันดับที่ห้าคือเขตวิกฤต วาดกราฟ T กราฟ T กับ Z มันจะเป็นโค้งปกติ บทนี้ เราก็ต้องไฮไลท์ฝั่งเดียว ไม่ใช่ เวลาไฮไลท์เนี่ย ก็คือเราจะไฮไลท์ตามอะไรนะ เออ ตาม เอช หนึ่ง ใช่ไหม เอช หนึ่ง มันไม่เท่ากับ ก็แสดงว่าเราจะต้องไฮไลท์ เออ ทั้งสองข้างเลย ถ้าไฮไลท์สองข้างมันก็จะถูกหารครึ่งด้วย แป๊บนะจ๊ะ สักครู่ลองทำไปก่อนเลย ลองหาต่อสิ อันนี้เว้นเวลาให้ทำเด้อ แป๊บ อืม อืม ใช่ อ่ะ พอไฮไลท์สองข้างแล้ว เพราะว่า เอช หนึ่ง มันไม่เท่ากันใช่ไหม ก็เลยไฮไลท์สองข้าง ในเงาสองข้าง จากอัลฟาที่มันเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ย พอหารสองมันก็จะเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ถูกไหม ดังนั้นพื้นที่ตรงสีขาวเนี่ยก็จะเหลือเท่าไหร่ หนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์ห้าก็เหลือ ศูนย์จุดเก้าห้า อืม ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น t ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ก็คือตั้งแต่ซ้ายสุดจนถึงเนี่ย มันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ดี เอฟ ในบทนี้มันจะเท่ากับ n ลบสอง n คือ สิบ สิบลบสองก็เหลือ แปด สิบลบสอง อือฮึ อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น t ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า อันนี้ไง เอาซ้ายสุดมาจนถึงสิ่งที่เราต้องการ คือนี้ ดี เอฟ ก็แปดเหมือนกัน แต่เวลาหาเราจะหาอันนี้คือ t ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ดี เอฟ เท่ากับแปด ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ดี เอฟ แปด อืม นี่ไง ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ดี เอฟ แปด ก็จะเป็นตัวนี้ สองจุดสามศูนย์หก สองจุดสามศูนย์หก ทำไมเราต้องเปิดตารางฝั่งนี้ถูกไหม เพราะถ้าเปิดอันเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์สองห้า มันไม่มีในนี้ไง เราก็เลยต้องเปิดอันที่มากกว่า ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะสมมาตรกับตัวนี้ แต่แค่เครื่องหมายตรงข้าม จากบวกมันจะกลายเป็นลบ มันจะเป็นลบ สองจุดสามศูนย์หก อืม ใช่ ทีนี้ขั้นตอนที่หกก็คือตัดสินใจ จากสถิติทดสอบที่เราหาค่า t เนี่ยมันเป็น สามจุดเจ็ดเจ็ดเก้าสอง มันเป็นยังไงกับลบสองกับสอง สามมันมากกว่าสองถูกไหม ก็แสดงว่ามันไปฝั่งนี้ ก็แสดงว่าตกพื้นที่สีดำ ตกขาวยอมรับตกดำปฏิเสธ ปฏิเสธ เอช ศูนย์ เนื่องจาก t มันเท่ากับ สามจุดเจ็ดเจ็ดเก้าสอง เนี่ย มันมากกว่า สองจุดสามศูนย์หก อืม มันมากกว่า สองจุดสามศูนย์หก สรุป ปฏิเสธ เอช ศูนย์ เราไปดู เอช ศูนย์ สิ ซิริมาอีกแล้ว บาย บายบาย ซิริ บายบาย โอ้ ปฏิเสธ เอช ศูนย์ ก็คือ เบต้าศูนย์มันไม่เท่ากับศูนย์ ก็แสดงว่าอันนี้ไม่ผ่านจุดกำเนิดนั่นเอง ไม่ผ่านจุดกำเนิด สมการถดถอยนี้ไม่ผ่านจุดกำเนิด ก็สรุปเลยว่า ไม่ผ่านจุดกำเนิด ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จบ เจ็ดจุดสาม โอเค เราเหลือข้อเลยนะ เจ็ดจุดห้า ใช่ไหม เจ็ดจุดห้า ก็น่าลองทำให้เป็นการบ้านแล้วกัน อย่าเฉลยให้ แต่ให้ทำ ทำนะคะ ใช้สถิติทดสอบทีและการวิเคราะห์ความแปรปรวน อันนี้ใบ้ก่อนว่า เจ็ดจุดห้า เนี่ย เขาบอกว่าคะแนนความสามารถด้านคณิตศาสตร์กับคะแนนสอบกลางภาคมันมีความสัมพันธ์กันหรือไม่ถูกไหม ไอความสัมพันธ์อ่ะ ก็คือจะดูว่ามันมีความชันกันเปล่า เออ ไอเรื่องความสัมพันธ์อ่ะ มันจะเป็นพารามิเตอร์อีกตัวหนึ่งคือเบต้าหนึ่ง ก็คือข้อ เจ็ดจุดห้า เนี่ย มันจะทดสอบพารามิเตอร์เบต้าหนึ่ง ทดสอบอันนี้พารามิพารามิเตอร์เบต้าหนึ่ง ใช่ โดยใช้อันนี้ สถิติทดสอบ T ก็คือใช้สูตรนี้ อืม ใช้สูตรนี้ ก็คล้ายๆกันลองไปทำ แล้วก็ถ้า F ใช้ตาราง อโนวา ก็คล้ายๆกับการวิเคราะห์ความแปรปรวนนั่นแหละ ลองทำ ใช่ สูตรก็ตามนี้ โอเค เราก็จะมาขึ้นหัวข้อถัดไป อันนี้เลย สหสัมพันธ์เชิงเส้นอย่างง่าย ไอหัวข้อเมื่อกี้มันคือการถดถอย วิเคราะห์การถดถอย มันจะบอกแค่ทิศทางว่า เอ้ย มันสัมพันธ์กันแบบทิศทางเดียวกันหรือตรงกันข้าม แต่อันนี้สหสัมพันธ์มันจะบอกขนาดด้วยว่าสัมพันธ์มากหรือน้อย อ่า ในหัวข้อนี้เราก็จะต้องรู้สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ก็คือตัวโรกับตัว R ถ้าตัวโรเนี่ยมันจะมาจากประชากร แต่ถ้า R มันจะมาจากตัวอย่าง อืม โรประชากร R ตัวอย่าง ทั้งคู่มันเป็นสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ สูตรก็คือสูตรนี้เลย S X Y S X X S Y Y จำนะว่า R มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งถ้าเกินนี้ก็แสดงว่าผิด การแปลความหมายของค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เนี่ยก็คือว่า เครื่องหมาย R ถ้า R มันเป็นค่าบวก มันก็จะมีความสัมพันธ์ในเชิงบวกคือทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าเครื่องหมายเป็นลบ มันก็จะอยู่ในทิศทางตรงข้ามหรือมีความสัมพันธ์เชิงลบ อ่า แล้วก็ตัวเลขของ R เนี่ยสามารถบอกขนาดได้ บอกขนาดความสัมพันธ์ได้ ก็คือค่าเลข R มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดห้า มันเข้าใกล้หนึ่ง หรือน้อยกว่าลบ ศูนย์จุดห้า เนี่ยเข้าใกล้ลบหนึ่ง มันจะมีความสัมพันธ์กันมาก หรือมีความสัมพันธ์สูง แต่ถ้าค่ามันน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า หรือมากกว่าลบ ศูนย์จุดห้า เนี่ย คือไม่เข้าใกล้หนึ่ง แล้วก็ไม่เข้าใกล้ลบหนึ่งอ่ะ มันจะมีความสัมพันธ์น้อย อืม อีกตัวหนึ่ง ยังไม่อีกตัว ยังอยู่ในสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ ก็จะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ หรือการทดสอบนัยสำคัญ การทดสอบเนี่ยก็คือจะดูว่า x กับ y มันมีความสัมพันธ์กันไหม ถ้าโรเท่ากับศูนย์ เออ มันก็คือไม่สัมพันธ์กัน มัน มันมีค่าเป็นศูนย์อย่างเลยไม่สัมพันธ์ แต่ถ้าไม่เท่ากับศูนย์ก็คือมีความสัมพันธ์กัน อืม คล้ายๆเหมือนไม่มีความชันอะไรแบบนั้นอะก็จะใช้สูตรนี้สูตร T อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นค่าสัมประสิทธิ์การกำหนด ค่าสัมประสิทธิ์การกำหนดเราจะเป็น R ใหญ่กำลังสอง ซึ่งสูตรก็จะเป็นตามนี้ ซึ่งการแปลความหมายของค่าสัมประสิทธิ์การกำหนดเนี่ย คือเราจะแปลได้ว่าสมการถดถอยหรือตัวแปรอิสระ สามารถอธิบายความแปรผันของตัวแปร y ได้ เอาค่า r กำลังสองที่เราคำนวณเนี่ยมาคูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะบอกได้ว่ามันสามารถอธิบายความแปรผันได้กี่เปอร์เซ็นต์ เรามาดูตัวอย่าง ข้อเดิมเลย ข้อเจ็ด เจ็ดจุดหก จงหาสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์และสัมประสิทธิ์การกำหนด พร้อมทั้งแปลความหมายด้วย อืม ก็ง่ายๆเลยอันนี้ สัมประสิทธิ์ขอย่อเป็นสปสนะ สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ เราหาได้จากสูตรอะไรเอ่ย สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์อะย้อนกลับไปดูซิ สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ นี่ไง นี่ ก็จะเป็นสูตร r เท่ากับ s x y ส่วนด้วย root s x x s y y นี่เขาเขียนไว้ว่า จาก r เท่ากับ s x y ส่วน root s x x s y y จากที่เรารู้ค่า s x y ของเราคือเท่าไหร่นะ จากเมื่อกี้เนี่ย นี่เลย ข้อหนึ่งใช้ได้ยาวอะ ถ้าผิดก็คือผิดยาว เมื่อกี้เราต้องการ s อะไรนะ <laughs> s x s x y โอเค s x y ของเราก็คือ สามร้อยยี่สิบสี่ หารด้วย root s x x ของเราคือ สามร้อยหกสิบสองจุดสี่ คูณกับ s y y ของเราคือ สามร้อยสองจุดห้า แล้วก็กดเครื่องคิดเลขหาซะ ก็จะเป็นประมาณ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเก้า เอาสามตำแหน่ง แปลความหมาย ก็คือว่า ไอ้ค่า r ที่เราหาได้เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายบวก ถูกไหม มันไม่ติดลบ ก็แสดงว่า คะแนน ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ กับคะแนนสอบกลางภาค มันมีความสัมพันธ์กันแน่ๆ ใช่ไหม เพราะมันมากกว่าศูนย์ ในเชิงไหนด้วย ในทิศทางเดียวกัน ถูกไหม มากกว่าศูนย์ แล้วมันความสัมพันธ์มากหรือน้อย ก็คือดูว่าไอ้ค่า r เนี่ย มันมากกว่า ศูนย์จุดห้า หรือเปล่า มันมากกว่า แล้วมันก็เข้าใกล้หนึ่งด้วยถูกไหม ก็แสดงว่ามีความสัมพันธ์กันมาก มีความสัมพันธ์กันมากหรือสูงก็ได้นะ ในทิศทางเดียวกัน เวลาแปลความหมายเราต้องบอกทั้งขนาด ขนาดคือมันความสัมพันธ์กันมาก และทิศทาง อีกตัวคือสัมประสิทธิ์การกำหนด สูตรมันบอกว่า สูตรบอกว่าอะไรเออสัมประสิทธิ์การกำหนด R กำลังสอง มันจะเท่ากับ R เล็กกำลังสอง R ใหญ่นี่คือสัมประสิทธิ์การกำหนด R เล็กคือสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ R เล็กเราได้มาแล้วว่ามันเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเก้า ก็จะเป็นทั้งหมดยกกำลังสองซะ ก็จะได้ ประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้าแปด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ เก้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอาไปคูณร้อยอ่ะ ศูนย์จุดเก้าห้าแปด คูณร้อย แปลความหมาย ก็จะได้ว่าสมการถดถอย หรือตัวแปรอิสระของเราคือความสามารถด้านคณิตศาสตร์ถูกไหมคะแนน หรือคะแนนความสามารถ ด้านคณิตศาสตร์ สามารถอธิบายความแปรผัน ของคะแนนสอบกลางภาค ได้ เก้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เสร็จ สมการถดถอยหรือคะแนนความสามารถด้านคณิตศาสตร์ สามารถอธิบายความแปรผันของคะแนนสอบกลางภาคได้ เก้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคแล้ว เสร็จแล้วนะคะ บทที่เจ็ด อย่าลืมไปทำการบ้านที่บอกไว้ด้วยเด้อ โอเค เดี๋ยวไปดูบทถัดไป